สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ 1789 นะคะทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภก็สามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะคะ
การทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายเกี่ยวกับ การเงิน การงาน โชคลาภ ความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ
ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆ ที่อาจารย์ลงไว้นะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ
ต่อมาอาจารย์จะขอเปิดไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะเปิดไพ่ให้กับชาวพฤษภทั้งหมด 10 ใบนะคะ มาดูเริ่มที่ใบที่ 1 ของคุณกันเลยนะคะว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรนะคะ คุณได้ไพ่6ไม้เท้า The Six of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าสถานการณ์ต่างๆ จะมีความล่าช้าออกไปเนาะ คุณยังมองไม่เห็นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นโดยหลักๆแล้ว ไพ่ใบนี้จะหมายถึงความสำเร็จในเรื่องต่างๆ จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความพยายามอย่างหนักมาแล้วในอดีตเนาะ ในเรื่องการงานจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบเปลี่ยนงานบ่อยนักนะคะ จะชอบทำงานไปนานๆ เหมาะกับงานราชการหรืองานเกี่ยวกับพวกรัฐวิสาหกิจนะคะ แต่ถ้าสถานการณ์เรื่องงานมักจะไม่ค่อยมีความก้าวหน้าเท่าไหร่นะคะ เหมือนทำงานไปวันๆเนาะ การเงินพอมีให้ใช้จ่ายแต่ไม่มีมากนักนะคะ ความรักไม่ค่อยสดชื่น มีเรื่องเบื่อหน่ายกัน ยังไม่เห็นความสมหวังในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่2 สถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่จะเข้ามากระทบคุณ คุณได้ไพ่มหาดเล็กถือถ้วย The Page of Cups นะคะ คุณได้รับข่าวดีเกี่ยวกับมิตรภาพและก็ความรัก อาจจะได้รับโอกาสให้แสดงความสามารถในด้านที่คุณมีความถนัดอยู่ หากคุณทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะ รวมไปถึงงานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ ก็จะถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะคุณจะมีไอเดียในการทำงานที่น่าสนใจ และมีคนคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือ คุณอาจไม่รอบคอบหรือขาดความละเอียดในการทำงานนะคะ ทำให้งานอาจจะเสร็จล่าช้าหรือถูกมองว่าขาดความตั้งใจได้เนาะ ในเรื่องความรักหากพบใครเข้ามาในชีวิต ให้ค่อยๆศึกษานิสัยไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่3นะคะ อนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในด้านเจ้านายผู้ใหญ่เนาะ คุณได้ไพ่มหาดเล็กถือดาบ The Page of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าสถานการณ์ในอนาคตยังไม่ราบรื่น สิ่งที่คาดหวังยังไม่เห็นเค้าลางของความสำเร็จเนาะ ควรระวังมีปัญหากับเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงาน อาจได้รับข่าวลือหรือได้รับข่าวไม่ดีบางอย่าง แต่อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ 100% ในเรื่องงานนะคะ จะยังไม่ค่อยราบรื่นนัก และก็ยังไม่มีความก้าวหน้าในเรื่องงานเกิดขึ้น อาจมีปัญหาเรื่องงานเข้ามาให้แก้ไข ระวังความใจร้อน ควรอยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ ในเรื่องความรักระวังมีปัญหา เพราะจ้องจับผิดคนรักมากจนเกินไปทำให้เกิดความรำคาญใจกันนะคะ
ข้าวเกษตรกรไทยหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ ข้าวดีเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวและก็ ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเกษตรกรไทย ขายโดยเกษตรกรนะคะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ อาจารย์จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่ 4 ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมา คุณได้ไพ่10ถ้วย The Ten of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าช่วงที่ผ่านมา คุณอาจจะใช้เวลาร่วมกับคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษ หรืออาจมีการพบปะพูดคุยกับญาติพี่น้องเป็นหลัก อดีตที่ผ่านมาถือว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่หวือหวามากนัก เป็นลักษณะแบบราบเรื่อยๆ สบายๆ แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็มีความอบอุ่นใจในครอบครัวเป็นอย่างดีเนาะ ในคนที่มีคนรักอยู่แล้วจะมีความเข้าอกเข้าใจกัน พร้อมที่จะ ฟันฝ่าเรื่องต่างๆ ไปด้วยกันอย่าง เข้มแข็งนะคะ คุณทั้งคู่จะเริ่มมองอนาคตในเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้น ว่าอยากมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ในคนโสดมีโอกาสเจอคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่ 5 นะคะ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตเกี่ยวกับลูกน้องบริวารคุณได้ไพ่ตึกพังทลาย The Tower ค่ะ ในอดีตนะคะ คุณอาจจะพบ เจอกับความผิดหวังบางอย่างเนาะ ซึ่งส่งผลให้ความรู้สึกคุณอาจจะมีการสะเทือนใจเกิดขึ้น ในระยะนี้ความสับสนวุ่นวายก็ยังคงอยู่ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพจิตใจของคุณเองนะคะ หากคุณเคยคาดหวังในเรื่องต่างๆเอาไว้ ควรจะลดความคาดหวังลง เพราะมันจะช่วยให้คุณไม่ผิดหวังรุนแรงนักเนาะ หากเรื่องราวต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ในเรื่องการงาน ระวังมีปัญหากับลูกน้อง หรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ อาจารย์แนะนำให้คุณใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาเนาะ ความรักอาจพบกับความรู้สึกผิดหวังหรือสูญเสีย หากยังโสดอาจารย์แนะนำว่าให้รอไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 6 สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า The Four of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าคุณมีความคาดหวังในเรื่องความก้าวหน้าในชีวิตเนาะ อาจจะเป็นไปได้ทั้งเรื่องการงาน การเงิน หรือความรัก มีความคิดอยากจะทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งมีแนวโน้มว่าคุณได้ทำธุรกิจส่วนตัวในอนาคต การเงินจะมีทิศทางที่ดีขึ้น มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอย ทำให้คลายความกังวลในเรื่องการเงินลงไปได้บ้าง ในเรื่องความรักคุณรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมั่นคง และก็สามารถคบกันไปนานๆ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะคบกันได้เรื่อยๆ แต่อย่าไปจุกจิกกับคนรักมากนักนะคะ การคบกันในลักษณะแบบเพื่อนคู่คิด สามารถแชร์ความคิดเห็นกัน รวมถึงไม่เกาะติดอีกฝ่ายมากจนเกินไปจะช่วยให้คบกันได้ราบรื่นกว่านะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 7 แนวทางในการแก้ไขปัญหา คุณในไพ่เทพแห่งการบูชายัญ The Hangman นะคะ อาจารย์มองว่าในช่วงเดือนนี้มีแนวโน้มว่าคุณจะรู้สึกกล้ำกลืนฝืนทนกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีความคิดที่อยากจะหลุดออกจากสภาวะที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนาะ คุณจะรู้สึกเหมือนว่าเป็นคนหลงทางที่ยังไม่สามารถหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ อาจารย์อยากจะให้คุณใช้ความอดทนเท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยให้คุณผ่านมันไปได้เนาะ ในความเป็นจริงแล้วคุณอาจไม่สามารถที่จะฝืนโชคชะตาของตัวเองได้ แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้และก็ยอมรับมัน หลังจากที่สถานการณ์แย่ๆผ่านไปนะคะ หากคุณมองย้อนกลับไปในอดีตคุณจะพบว่า มันคือประสบการณ์ที่มีค่าที่ทำให้คุณระมัดระวังสิ่งต่างๆในชีวิตได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่ 8 คนที่อยู่รอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักหรือว่าครอบครัวของคุณ คุณได้ไพ่สี่ดาบ The Four of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าอาจจะไม่ค่อยมีข่าวคราวหรือความเคลื่อนไหวใดๆจากคนรอบข้างของคุณในช่วงนี้เนาะ มีโอกาสที่ญาติหรือเพื่อนของคุณจะเจ็บป่วยไม่สบายสถานการณ์ต่างๆเกิดความล่าช้า ไม่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเนาะ ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่มีการเข้าสังคมมากนัก หรือไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับใครเท่าไหร่นะคะ ในคนที่ทำงานประจำจะรู้สึกเหมือนทำงานคนเดียว ไม่ค่อยได้ติดต่อประสานงานกับคนอื่นเท่าไหร่ แต่หากคุณจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ก็จะไม่ได้รับการตอบรับที่ดีเท่าไหร่นักนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 9 ความคิดภายในใจสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณได้ไพ่ 5 ดาบนะคะ The Five of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังเกิดขึ้นเนาะ เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง แล้วก็มีความมั่นใจว่าสิ่งต่างๆจะต้องเป็นไปตามที่คุณคิด ดังนั้นหากผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังจะทำให้คุณรู้สึกแย่อย่างมากเนาะ ในเรื่องการงานอาจถูกปฏิเสธหรือต่อว่า มีความรู้สึกอับอายเกิดขึ้น ความรักมีโอกาสเสียของรัก มีเรื่องทำให้คุณต้องเสียหน้ารู้สึกเสียศักดิ์ศรีหรือถูกปฏิเสธนะคะ คุณอาจได้รับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณอาจจะยอมรับแทบไม่ได้เนาะว่าเพราะว่าไม่เคยเตรียมใจมาก่อนนะคะ แต่อาจารย์คาดว่าคุณจะผ่านความผิดหวังในครั้งนี้ไปได้นะคะ ขอให้คุณอดทนนะคะ ต่อมามาต่อที่ไพ่ใบที่ 10 ไพ่บทสรุปนะคะ คุณได้ไพ่3ถ้วย The Three of Cups นะคะ โดยสรุปแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ผ่อนคลายแล้วก็เยียวยาตัวเองนะคะ ให้คุณกลับมีพลังในการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น มีแนวโน้มว่าปัญหาเหล่านั้นจะมีการคลี่คลายลงไปอย่างแน่นอน เพียงแต่ให้รอบคอบในการตัดสินใจในสิ่งต่างๆก็พอนะคะ ในเรื่องการเงินช่วงนี้การเงินไม่ขัดสน มีให้ใช้จ่ายได้ตามสบาย แต่ระวังใช้จ่ายเงินอย่าฟุ่มเฟือยนะคะ ในเรื่องการงานอาจจะยังไม่เห็นความก้าวหน้าที่เด่นชัดมากนัก แต่ถือว่าบรรยากาศในที่ทำงานค่อนข้างเอื้อต่อความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการผูกมิตรกับคนในที่ทำงานอีกด้วยเนาะ ในเรื่องความรักจะมีความสดชื่นสุขใจ มีช่วงเวลาที่สนุกสนานกับคนรัก หากยังโสดจะมีโอกาสพบรักพบคนที่ถูกใจค่ะ
อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ